สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องคุณพ่อกัดไฟอีกครั้งนะฮะ เย่ ของ ล้นโต๊ะเลยนะฮะทำให้เห็นว่าโต๊ะผมจริงๆเป็นโต๊ะคิตตี้นะฮะ อันนี้เป็นคลิป ถ้าคุณซื้อ CD31 มาแล้ว2กล่อง คุณจะซื้อข้างนี้คือGCB06 นะฮะ ข้างนี้เป็น GEB03 02ถึง03นะของไทยออกคู่กันนะฮะ จะเห็นว่า ของที่ใช้อ่ะมันจะอยู่ในฟอมันจะอยู่ใน sleeve นะฮะ ที่ผมใช้ ไอ้พวกที่ไม่ใช้อ่ะมันจะอยู่นอก sleeve นะฮะ ดูด้วยตาเปล่าก็รู้นะฮะว่าโครง deck ส่วนใหญ่มันจะอยู่ที่ EB นะฮะ แนะนำว่าถ้าจะซื้อถ้าเพิ่งซื้อ EB มาCD31 มาแล้ว อยากจะเสริม เคออส มีอยู่2ข้างให้เลือกนะฮะ ข้างละ4กล่อง คุณจะแนะนำว่าแนะนำส่วนตัวนะฮะ ถ้ายังไม่ได้ซื้ออะไรเลย ซื้อ EB ก่อน EB ซื้อแล้วค่อยซื้อ ซื้อ CB ก่อน CB แล้วค่อยซื้อ EB นะฮะ เพราะว่า ของเล่นอันนี้มันเยอะกว่าจริงๆนะฮะ อันนี้ บอกว่าไม่ซื้อได้ไหม ก็ไม่ได้นะฮะ เพราะว่าของใช้ก็มีอยู่นะ อย่างเห็นนะฮะ ฮิว เกรด4เกรด3เกรด2แต่นี้มันใช้ตั้งแต่เกรด4ยันเกรด0เลยนะฮะ เรามา ทำให้ดูเร็วๆกันนะฮะ ขอไฮดรอลิกแป๊บนะ ไฮดรอลิกวืดวืดนะฮะ วืดวืด โอเคนะฮะ กลับมาสู่มุมที่คุ้นเคยนะฮะ เรามาดูกันนะฮะว่า ถ้าเราซื้อ CD มาซื้อ CD31 ไปแล้ว เราจะเสริมอะไรดีนะฮะ ผมวางไอ้นี่ไปละ ผมขอ แวบแวบแป๊บหนึ่งนะฮะ แวบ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 นะฮะ แวบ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 นะฮะ แป๊บเดียวแป๊บเดียวนะฮะอดใจรอสักครู่นะฮะ คลิปเรา deck เราคลิปเราไม่ค่อยมีตัดต่อนะฮะ เพราะว่าคุณพ่อ คอมพิวเตอร์ห่วยนะฮะ ตัดต่อไม่ได้นะฮะ อันนี้คือ main deck ที่เราจัดไว้นะ ในคลิปที่แล้วนะฮะ ขอให้อีกหนึ่งนึงชวบ โอเคฮะ ครบถ้วน perfect นะฮะ โอเค perfect ในกรณีที่เราเพิ่งซื้อ CD มาแล้ว2กล่อง เราจะเสริม clan booster ล่ะ แน่นอนนะ Universe เราใส่4เหมือนเดิมอยู่แล้วนะฮะ แต่อันนี้เราใส่แค่2ใบ อันนี้เอาออกนะฮะ โอ้ย ออกไป เอาออกนะครับ ไม่ใช้นะฮะ ไม่ใช้ ใช้อันนี้นะฮะ โอ้ ขอโทษนะฮะ ลืมจัด ลืมเรียงมานะฮะ เคออสบริงเกอร์ไม่ใช้แล้วนะฮะ ทิ้ง Limit Break ไม่ใช้แล้วนะฮะ โอไลก็ไม่ใช้แล้วนะฮะคาร์บอนใช้อยู่ไอรอนใช้อยู่นิดหน่อยนะฮะ ฮีนเหมือนเดิมใช้อยู่ trigger เหมือนเดิมหมดไม่เปลี่ยน trigger นะฮะ trigger จะเล่นคี8ตลอดนะฮะอันนี้ ออกไปก่อนนะฮะไม่ได้ใช้นะฮะ พิ พินเต็ดวอลเนี่ยไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะฮะ ซิลใช้อยู่นะฮะอันนี้ก็ไม่ใช้นะฮะ โคนี่เมเกอร์ผมไม่ใช้อยู่แล้วอันนี้ก็ไม่ใช้ ใช้ไม่ใช้นะฮะ ใช้ไม่ใช้ใช้ไม่ใช้ไม่ใช้ใช้ใช้ ไม่ใช้ใช้ไม่ใช้ไม่ใช้ โครงนี้มันจะเหลือแค่นี้เองนะฮะน้อยนิด ออกไปประมาณ ตั้งหนึ่งได้นะฮะครึ่งหนึ่งเลย เรามาเรียงดูดีก่อนนะฮะว่า เราจะใช้อะไรบ้างนะครับ เคออสเบรกตัวเริ่มใช้คาร์บอนอยู่ยงคงพันไม่เปลี่ยนตัวนะฮะ ซิลไม่เปลี่ยนนะฮะ4ใบเหมือนเดิมซิงไม่ใช่ซิลซิงนะฮะ เคออสเบรกเกอร์ดากอนอันนี้ผมจะใส่เหลือแค่3ใบพอ เพราะว่ากล่องนี้เขามีทิ้ง stride ให้นะฮะ Iron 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 นะฮะ ฮีนฮีนพีจีพีคีคีดอดอดอคลิคลิโอเค trigger จะไม่ยุ่งกับมันนะฮะ trigger มันมีเท่านี้อยู่แล้ว โครง deck เราก็จะเหลืออยู่แค่นี้เองนะฮะ จีโซนเนี่ยผมค่อยคุย อ่ะโครง deck ทั้งหมดเราก็จะเหลืออยู่ แค่อย่างละเกรด แล้วเรามาดูที่ main deck นะฮะ Chaos Breaker Dragon ของเราก็จะถูก กลายเป็นฐานรองนะฮะซึ่งฐานหลักเราก็ได้ยืน สุดเท่ของเรานะสุดเทพสุดเท่ของเรา Chaos Breaker Crisis นั่นเองนะฮะ เมื่อเข้าช่อง Vanguard Counter Blast 1นะฮะ เลือกให้คู่แข่งเลือกล็อก1ใบนะฮะ แล้วก็ stride skill นะฮะถ้า Star G unit ที่ติด Star Vader stride ทับคู่แข่ง counter blast 1คู่แข่งเลือกล็อกอีก1ใบนะฮะ แล้วก็อีก skill ครับไม่ต้องติด limit break ไม่ต้องติดจิวเบรกไม่ต้องติดอะไรเลยเพราะฉะนั้นเอาไปเล่นกับ อะไรล่ะเล่นกับเลโทไฟได้แต่ว่าไม่ค่อยแนะนำนะฮะเพราะว่ามันมี stride skill นะมัน ใช้ได้แค่ตอนที่มันลงมาเท่านั้นเองซึ่งถ้าจะเล่นเลโทไฟก็ไปใช้อันนี้เป็นฐานหลักเหมือนเดิมนะฮะ เมื่อคู่แข่งจะถูกปลดล็อกนะครับ ยิงตัวนั้นเลยปลดล็อกปุ๊บยิงและได้จั่วคืน1ใบแต่ว่ายิงได้แค่ใบเดียวนะไม่เหมือนใบเก่าที่ถอด soul ยิงกี่ใบก็ได้ตาม soul เรานะฮะ อันนี้ยิงได้ใบเดียวแต่ว่าเป็นฐาน stride ที่เก่งนะฮะใส่4 4เกรด3เราครบแล้วเหลือเกรด2เกรด2ผมจะใส่ Star Vader Strength Dragon 4 ใบเลยนะครับ เป็นตัวเกรด2หลักของเรา เมื่อเข้าช่อง rear นะฮะ ถ้า van ติด Chaos มันจะได้ skill นะครับ เมื่อโจมตีหรือ boost นะฮะ ถ้าการโจมตีนั้นเป็นการโจมตี vanguard นะฮะ คู่แข่งเลือกล็อก rear guard ตัวเอง1ใบ ถ้าคู่แข่งไม่สามารถล็อกได้ คู่แข่งเลือกล็อก rear นะฮะ ไม่ใช่ว่าเลือกจะล็อกหรือไม่ล็อกนะฮะ เลือกล็อก rear ถ้าไม่มี rear ให้ล็อกหรือว่า rear ถูกล็อกหมดแล้ว มันจะบวก 5,000 นะฮะ เป็นล็อกฟรีนะครับ ไม่ต้องมีการ์ดที่ถูกล็อกอยู่นะฮะ แค่มันโจมตีหรือ boost และขอ van ติด Chaos นะฮะ และอีก skill ครับ G break 1 rear guard continue นะฮะ ถ้าคู่แข่งมีการ์ดที่ถูกล็อกอยู่ มันจะ boost ได้เป็น boost 9,000 นะฮะ เป็นตัวที่ทั้งเก่งทั้งตีทั้ง boost นะฮะ คนนี้ผมจะใส่ไว้3ใบนะฮะ Star Vader โกบิลลาเดียนนะฮะ blast 1เมื่อเข้าช่อง rear guard นะครับ ถ้า vanguard ของคุณเป็นเกรด3หรือสูงกว่าติด Star Vader นะฮะ counter blast 1นะฮะ คู่แข่งเอาการ์ด1ใบจาก drop มาล็อก rear guard นะฮะ ในช่อง rear ตัวมันจะบวก 3,000 นะครับ ถ้าคู่แข่งมีการ์ดที่ล็อก2ใบหรือมากกว่ามันจะบวก3,000 เป็นตี 15,000 นะฮะ3ใบ ในกรณีนี้คือถ้าสมมติคุณมี อะไรล่ะ ชื่ออะไรวะลืม แอบดูหน่อยสิ ชื่ออะไร ถ้าคุณมีโฟตอน คุณเอาโฟตอนใส่แทนไอรอนเลย ไอรอนเปลือง blast เกินไปนะสำหรับผม ผมเอาโฟตอนใส่แทนนะฮะ ถ้าในกรณีผมนะ เกรด1ซิลเราเอาโวลไลออกนะฮะ เพราะว่าโวลไลไม่ติดจิวเบก ตัวนี้เป็นตัวที่ติดจิวเบกแต่ว่าเก่งกว่าโวลไลนะฮะ เพราะว่า deck นี้เป็น deck stride อยู่แล้วนะ จิวเบก1นะฮะ เมื่อ unit นี้ boost ถ้าคู่แข่งมีการ์ดถูกล็อกอยู่2ใบหรือมากกว่า มันจะบวก 4,000 เป็น boost 11 นะฮะ เหมือนกันกับโวไลนะฮะ ถ้า boost และโจมตี hit van นะฮะ เลือกโอเมก้าล็อก1ใบ ใส่ทิ้ง PG ใหม่นะฮะ เป็น PG แล้วก็ทิ้งมือนะฮะ แล้วก็ถ้าคู่แข่งมีการ์ดถูกล็อกอยู่3ใบนะฮะ หรือมากกว่าได้จั่วคืน1ใบ ทิ้งมือได้จั่วคืนเป็นของที่โกงนะฮะ 414 428 43 12 นะฮะ ผมใส่ ทิ้ง stride Star Vader นะฮะ ทิ้ง stride ให้ unit ที่ติด Star Vader นั้นนะฮะ คุณจะไป stride เป็นเมสยาไม่ได้นะฮะ ทิ้งปุ๊บต้องไปหาตี unit ที่ติดชื่อ Star Vader นะฮะ แล้วก็เมื่อเป็นค่า cost ทิ้ง stride ครับ ทิ้ง stride ปุ๊บ ปั้ง เอา G unit วางทับ van soul blast 1นะครับ เปิด7หา Chaos ขึ้นมือนะฮะ 4 4 1 4 4 2 8 4 3 4 3 12 14 13 4 15 โอเค ครบนะฮะ Main deck เท่านี้ครับ เรามา G Strike นะฮะ แน่นอนนะครับ ถ้าซื้อบล็อกนี้คุณก็จะได้ Deluge นะฮะ Star Dead Star Vader Chaos Breaker Deluge G Break 3นะครับ Soul Blast 1เลือกการ์ดที่คว่ำอยู่ในช่อง G ครับ อะไรก็ได้1ใบหงาย ถ้า Heart ติด Chaos นะครับ คู่แข่งเอาการ์ด2ใบจากมือลงมาคว่ำในช่อง rear guard ในสภาพล็อกนะฮะ ไม่ใช่การ call นะ เป็นการเอามือ2ใบลงมาล็อกในช่อง rear นะฮะ เพราะฉะนั้นกีเซ่โดนนะครับ กีเซ่ห้าม call แต่อันนี้ไม่ใช่ call นะ อันนี้เป็นการเอามือมาล็อกนะฮะ แล้วก็เอา1ใบที่ล็อกอยู่ในสนามคู่แข่งนะฮะ ไปวางใน damage zone ถ้า damage zone คู่แข่งมี4ใบหรือต่ำกว่านะฮะ ใส่2ใบนะฮะ เป็น G guard ใหม่ติด ไม่ใช่ติดสีมันเป็น G guard ใหม่ที่ไว้เล่นกับ Chaos นะฮะ ใส่2ใบคู่กับไอ้แม็กเวลนะฮะ แม็กเวล2อันนี้2เมื่อเข้าช่อง guardian นะฮะ ถ้าคู่แข่งมีการ์ดที่ถูกล็อก2ใบหรือมากกว่านะฮะ Soul Blast 1นะครับ ที่จั่ว1เป็นการ์ดเน้นจั่วนั่นแหละ แล้วก็ตัวเล่นของกล่องนี้สำคัญมากนะฮะ กูเบาใส่4เลยนะฮะ skill บนนะฮะ Active Once per turn นะครับ Soul Blast หงายตัวมันเองครับ ถ้า Heart ติด Star Vader นะฮะ คู่แข่งเลือกการ์ด1ใบล็อกตาม G Zone ที่หงายหน้านะฮะ ถ้าเป็น stride 2ก็จะหงายประมาณ3ใบ ไม่รวม G guard ก็ล็อก3ใบนะฮะ แล้วก็ G Break 3นะครับ แถวหน้าทั้งหมดที่ติด Star Vader จะบวก 3,000 ตามการ์ดที่ถูกล็อก ก็ล็อก3ใบก็แถวหน้าบวก 9,000 นะฮะ เป็นตัวหลักของเรานั่นเอง deck มันก็จะประมาณนี้นะฮะ ถ้าคุณซื้อกับเปลี่ยนฮิวด้วยเปลี่ยน draw ด้วยลืมเลย เอา draw นี้ออกและใส่ draw ยัสโซแทนนะฮะ deck นี้ใช้ soul อยู่นะฮะ ทั้งเกรด4ใช้ soul เยอะมากนะครับ เป็นยัสโซบวก 3,000 ดีกว่านะฮะ เขาให้ไหนๆก็ให้มาแล้วเนอะ อ่ะ main deck ก็เท่านี้นะฮะ ของบล็อกนี้นะฮะ ถ้าซื้อ2บล็อกแล้วทำยังไงนะ ซื้อ2บล็อกแล้วคุณก็ข้ามไปดู Deck Profile Chaos Breaker Dragon อันเก่าที่ผมจัดไว้แล้วนะฮะ Chaos Deluge ที่เป็นรูป Deluge ที่ผมจัดไว้นะฮะ ก็จะเป็น deck full ของ Chaos ที่มีนะฮะ ในความคิดผมนะ อ่ะ ต่อมานะครับ ถ้าคุณซื้อ CD กับ EB ล่ะ ผมบอกคุณพ่อครับ ผมไม่สามารถหา CB ในร้านแถวบ้านได้เลย มีแต่ EB ซื้อมาก่อนไม่เป็นไรฮะ ซื้อมาก่อนเล่นได้อยู่นะฮะโครง deck ที่จะไม่เปลี่ยนเลยก็จะมีคาร์บอน เคออสเบเกอร์นะฮะ ไอรอน แล้วก็โฟไอซิลนะฮะ เป็นตัวยืนที่ไม่ต้องเปลี่ยนเลยนะครับ อันนี้จะต่างจาก EB นะฮะ ตรงที่ในชุดนี้มันจะไม่มีทิ้ง stride นะครับ เพราะฉะนั้น ไอเนี่ยมันจะมี skill เหมือนกับทิ้ง stride แทนนะฮะ ฉะนั้นคุณก็จะใส่ ไอนี้4ใบแทน เป็น vanguard 8ใบเหมือนเดิมนะฮะ ยืนแล้วต้องถ้าเล่นถ้าไม่มี EB นะไอ้ถ้าไม่มี CB เราก็จะต้องเน้นยืนเป็น Chaos Breaker Dragon และเอาตัวนี้เป็นตัว sup ในการทิ้ง stride นะครับ เกรด2เขาให้ตัวนี้มานะฮะ เป็นตัวที่ผมคิดว่าเก่งมากๆเลยนะครับ ใส่ไปเลย แล้วเราก็ไปลด iron ลงนะฮะ iron เราก็จะเหลือ2ใบนะครับ แล้วเราก็จะเลือกว่าคุณอยากได้อะไร คุณอยากได้ โฟตอน ก็ใส่โฟตอนไปนะฮะ ในนี้ใน deck ในชุดนี้เขามีรีโฟตอนมาให้นะฮะ ก็จะใส่โฟตอนเห็นล็อกล็อกตามนะครับ หรือคุณจะใส่ใบใหม่นะครับ ใบใหม่บอกว่า เมื่อ อยู่นี้โจมตีนะฮะ ถ้าจำนวนการที่ล็อกคู่แข่ง2ใบหรือมากกว่า คู่แข่งไม่สามารถ call เกรดศูนย์มาจากมาการ์ดได้นะฮะ แล้วก็ unit คู่แข่งที่อยู่ในแถวแนวตั้งได้กับการที่ถูกล็อก ไม่สามารถ intercept ได้นะฮะ ทำให้การล็อกตูดของเรามีพลังมีความหมายมากขึ้นนะฮะ ก็แล้วแต่เราจะเลือกนะฮะ ผมใส่รวมไปก่อน เกรดหนึ่งเราใส่ซิล เราต้องไปเอา PG ที่เราไม่อยากได้มาใช้นะไอ้ควินวอลเนี่ย4ใบ หล่นมา แป๊บหนึ่งนะครับ ไปไหนใบหนึ่ง อ่ะ ไม่มีเพราะว่าในชุดนี้เขาไม่มี PG มาให้นะมันไม่มี PG มาให้ตั้งแต่ของญี่ปุ่นแล้วนะฮะ428อ่ะ432นะครับผมใส่ใบนี้ เมื่อเข้าช่อง rear guard นะครับถ้า van ติด Chaos คู่แข่งมีการ์ดที่ล็อกอยู่นะมันจะบวก 5,000 และถ้ามีการ์ดถูกล็อก3ใบนะมันจะบวกอีก 5,000 เป็น boost หรือตี 22,000 นะครับเอ้ย เป็น boost หรือตี 17,000 นะฮะ แล้วก็ใส่คนนี้ไว้3ใบนะฮะ โฟตอนผมหายไปในใบหนึ่งช่างมันนะครับอยู่ในกล่องอยู่ในกองแหละผมขี้เกียจหา แล้วก็ใส่อันนี้ไป2ใบนะครับเพราะว่าไม่มีตัวอื่นใส่นะฮะ หรือจะใส่โบไลก็ได้แล้วแต่นะครับแต่ว่าในนี้มาเป็นของใหม่แล้วก็ใส่เข้าไปนะฮะ ถ้าจำนวนการ์ดถูกล็อกของคู่แข่งมี2ใบหรือมากกว่า บวก 5,000 นะฮะเป็นเอามาการ์ดหมื่นนะฮะ แล้วก็ soul blast 1นะฮะเมื่อเริ่มต้น guard step นะครับในช่อง rear soul blast 1ถ้า vanguard ติด Chaos นะครับถูกโจมตีสามารถเอามาการ์ดได้จากช่อง rear อยู่แถวหลังก็เอามากัดได้นะฮะ ใน deck นี้คุณสามารถจะถอด E คนนี้ออกเป็น2ใบนะฮะถอดออก2ใบแล้วไปใส่ ปลดเบรกหรือโวไลเพิ่มก็ได้นะฮะเพราะว่า เรายืน Chaos Breaker เป็นฐานหลักนะฮะ ปลดเบรกเราโยนไปไหนละปลดเบรก สมมุติว่าผมจะใส่ปลดเบรกไว้2ใบตัวเสริมผมใส่อย่างละ2หมดเลยแล้วกันเนอะ ผมใส่2ผมใส่คนนี้2นะฮะตัวบูทแรง เละไปแล้วนะครับ หรือว่าถ้าจะเผื่อกลัวว่า เกรดหนึ่งจะไม่ขึ้นหรือกลัวอะไรก็เอาไอรอนออกแล้วไปใส่ Colony Maker แต่ว่าผมไม่ค่อยชอบ Colony Maker นะฮะ เพราะว่ามันเปลืองบาสผมนะฮะ แล้วมันไม่ได้ล็อกนั่นแหละสำคัญตรงนี้เพราะ deck นี้ผมอยากให้มันล็อกเยอะๆนะฮะ ฮิวเราเอาออกนะครับเราใส่ฮิวใหม่แทนถ้าเตือนนี้ deck มันก็จะประมาณนี้นะฮะค่อนข้างจะรกอีกแล้วนะครับ วิธีเล่นนะครับ เมื่อกี้เราทำไงเราก็ทำอย่างนี้นะงงไปละ อย่างที่บอกไปนะครับ วิธีเล่นเราก็จะเอาคนนี้ยืนหลักนะครับ แล้วก็อันนี้ไปช่วยตีนะเอ้ยทิ้งสไตล์เป็นตัวนี้นะฮะ แล้วก็ ตัวตีหลักของเราก็คือ โดมูเทียมนะฮะ soul blast 1 retire นะครับ เมื่อจบ turn คุณสามารถจ่ายค่า cost ถ้าจ่ายคู่แข่งเลือกล็อกตัวเอง1ใบนะฮะ แล้วก็ G break 2นะฮะ counter blast 1เมื่อนี้โจมตีนะครับ ถ้าติด Chaos ว่า van ติด Chaos นะฮะ สามารถ counter blast 1คู่แข่งเลือกการ์ดจากบนมือตัวเองนะครับ เอามาล็อกในช่อง rear นะครับ แต่ถ้าคู่แข่งไม่สามารถเอามาล็อกได้ก็คือบอร์ดเต็ม บอร์ดถูกล็อกทั้งบอร์ดนั่นแหละ หรือไม่มีมือนะฮะ ได้จั่วคืนหนึ่งแล้วก็บวก 10,000ให้ตัวมันเองนะครับ เก่งมาก เก่งมากๆ แล้วก็ที่เหลือก็บอกไปหมดแล้วนะ G Zone G Zone คราวนี้จะค่อนข้างจะย่ำแย่หนักหนาสาหัสนะฮะ G Zone อยู่ไหนละ G Zone เราก็ใส่คู่นี้เหมือนเดิมอยู่แล้วนะฮะ แล้วเราไปเพิ่มคนนี้มาแทน2ใบนะครับ ผมหาเจอใบเดียว อีกใบหนึ่งไม่รู้ไปไหนแล้ว Counter blast 1นะฮะเมื่อเข้าช่องการ์ด คู่แข่งเลือกล็อกตูดตัวเอง1ใบนะฮะ ถ้าทำมันจะได้บวก 5,000 นะครับ2ใบ ล็อกตูดเรากับล็อกตูดเขานะฮะ มีให้เลือก2แบบเลย แล้วก็ใส่คนนี้4เลยครับ Star Death Star Vader Chaos Universe Antony Soul Blast 1นะฮะ เลือกหงาย Chaos ใบไหนก็ได้ที่ติด Chaos G Unit ก็คือตัวมันเองหรือจะหงายUniverse ร่างเก่าก็ได้นะฮะ ติด Chaos เหมือนกัน เมื่อเข้าช่อง van นะฮะ ถ้าฮาร์ดติดเคออสสามารถ soul blast 1หงายเคออส คู่แข่งเลือกการ์ดตัวเอง2ใบล็อกนะครับ ถ้าคู่แข่งไม่สามารถล็อก2ใบได้นะฮะ ได้จั่ว2เลือก unit 2ใบนะฮะ บวกตัวละ 2,000 มันจะเป็น stride แรกที่ดีนะครับ ถ้าลงมาปุ๊บ ล็อกคู่แข่ง2ใบ ถ้าคู่แข่งไม่มีการ์ดให้ล็อก เราก็จะได้ล็อก1ใบ สมมติคู่แข่งมี rear guard 1ใบ เราก็จะได้ล็อกเขา1ใบนะฮะ ได้จั่ว2และชี้ตัวเพื่อนเรา 2,000 2ตัวนะฮะ deck ก็จะเล่นประมาณนี้นะฮะ ก็ ผมจะลองเล่นอันนี้ให้ดูเพราะว่า ถ้าจะไปเล่นไอ้ Chaos Universe เอ้ย EB มันค่อนข้างจะซ้ำกับของเดิมนะฮะ ไม่ค่อยมีอะไรให้พูดมากมายนะฮะ เพราะว่า มันก็คือการเล่นเล่นธรรมดาของ Chaos นั่นแหละ เล่นจับล็อกจับล็อกจับล็อกไปนั่นแหละนะฮะ แต่อันนี้มันค่อนข้างที่จะ ยุ่งยากกว่านิดหน่อยนะฮะ แล้วก็ สมมุติเรายืนตัวนี้นะฮะ แล้วก็ stride ด้วยใบนี้นะ stride เป็น Chaos นะครับ stride แรกผมแนะนำให้ใช้อันทานีนะฮะ กด stride skill ไม่ได้เลยอยู่แล้วนะครับ ตามสไตล์ของมันนะ skill เมื่อเข้าช่องถอด soul ครับปุ๊บ ถอด soul เลือกการ์ดคู่แข่ง2ใบฮะ สมมติไม่มีให้เลือกนะฮะ ก็ได้จั่ว2แล้วชี้2ตัวก็ชี้2ตัวนี้ไปนะฮะ ถ้าเราไม่ได้ปูบอร์ดนะ จริงๆเราควรจะปูบอร์ดตั้งแต่เกรด2นะฮะ เล่น Chaos อันนี้นะ สมมติเกรด2เราควรจะมี rear ติดไว้เพราะว่าเรา stride แรกเป็นอันทานีอยู่แล้ว เราค่อนข้างที่ เพราะว่าอันทานีมันลงมาแล้วต้องใช้เลยนะฮะ แล้วเราก็ call แล้วก็ยัด soul ไปนะฮะ เอาปลดเบรกมานะครับ เพราะว่าเล่น Chaos Universe ค่อนข้าง เอ้ย เล่น Chaos Breaker Dragon ปลดเบรกค่อนข้างต้องใช้นะฮะ อะไรอีกดี เกรด2แล้วมีตัวอะไรเล่นอีกมา ห้ามการ์ดละกัน หรืออันนี้ก็ได้ ล็อกตามครับ ไม่มีนี่ ไม่มีล็อกลืมไป เอาเคเบิลเอาไอ้นี่ไปก็ได้ไปตีแรงๆฮะ ก็ตีแรงๆสองข้างนะฮะ ขอมือครับ หรือว่า van ตีก่อนก็ได้ van ลุยก่อนเลยนะฮะ ตีต่อนะครับ ขอมือนะฮะ counter blast 1ขอมือ ไม่มีก็ได้จั่วนะฮะ ตีนะฮะ แค่นี้เอง deck มันไม่มีอะไรเลย stride 2แล้วก็ stride เป็น Universe นะฮะ Universe G Break 2ของมันก็คือ เอามือ1ใบลงมาล็อก และถ้า G Break 2ก็ได้ล็อก rear เพิ่มอีก1ใบนะฮะ แค่นี้เอง deck มันไม่มี combo แหละ ยามสไตล์ Chaos เลยแหละ ก็ เน้นตีเน้นไล่ทุบเขานั่นแหละนะฮะ ก็ขอบคุณไม่มีอะไรละ คลิปยาวตามสมใจคุณพ่อนะฮะ20 กว่านาทีแล้ว ประมาณนี้นะ Chaos Breaker Dragon นะฮะ ลองไปหาเสริมดูนะครับ เพราะว่ามันท้ายภาคแล้วแหละของเสริมมันก็สุดเท่านี้ แต่มันเป็นค่อนข้างจะ anti meta อยู่นะฮะ เพราะว่า บล็อก 14 ที่เป็น meta ตอนนี้ไม่มี clan ปลดล็อกเลยนะฮะ ทุก clan ไม่สามารถปลดล็อกได้นะฮะ <laughs> เจอกับ เคออสเบเกอร์จะค่อนข้างจะเจอกับ เคออสดราก้อนจะค่อนข้างเหนื่อยนะเพราะว่าปลดล็อกไม่ได้นั่นเองนะครับ โอเค มีอะไรพูดคุยสอบถามก็คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะฮะ ขอบคุณมากสำหรับการรับชมนะครับ สวัสดีครับ